ชาวราศีกุมภ์ กับดาวอังคารย้ายราศีร่วมกับดาวราหูในภพพันธุ ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2564 ภพพันธุ เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับชีวิตครอบครัว พ่อแม่ ญาติพี่น้อง บ้าน รถ ที่ดิน ถิ่นฐานบ้านเกิด ถิ่นกำเนิด ในช่วงที่ดาวอังคารย้ายไปทำงานร่วมกับดาวราหูในภพพันธุ จะส่งผลให้ชาวราศีกุมภ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว บ้าน รถ คนในบ้าน สมาชิกในบ้าน สมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอยู่กับบ้าน การทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้าน การแบกรับภาระต่างๆ ความรับผิดชอบต่างๆภายในบ้าน ภายในครอบครัว รวมไปถึงการได้รับมรดกตกทอด การซื้อบ้าน การซื้อรถ การทำข้อตกลง การค้ำประกันต่างๆ การไปมาหาสู่ของญาติพี่น้อง การเดินทางร่วมกับญาติ การทำธุรกิจธุรกรรม เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท ในด้านที่ต้องระมัดระวัง คือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องจะนำความเดือดร้อนวุ่นวายมาให้ การรักษาทรัพย์สินเอาไว้ไม่ได้ ทรัพย์สินเสียหาย การซ่อมบ้านซ่อมรถ มีเรื่องต้องใช้จ่ายมากมาย เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ หรือเกี่ยวกับคนในครอบครัว ให้ระมัดระวัง การทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแย้ง การมีเรื่องบาดหมางภายในครอบครัว